ผมเป็นลูกเป็นลูกศิษย์วัดนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่ผมยังเด็กอยู่เลยเด็กอยู่แค่นี้
เฮ้ยทำไมตัวเล็กจัง
กูนอน
นะฮะอันนี้ไม่หาแต่ข้าวเวลาไปนะครับ
ไม่ว่าเวลาแล้วรีบรีบสึกรีบสึก
อ่า
ทำไมทำไมรีบสึก
จะไม่สึกยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปทำอะไรหมาหลังกุฏิอะสิ
กูเอาหมามาเลี้ยงดูแลไง
เขาเป็นคนรักสัตว์
เป็นคนรักสัตว์
เขาก็ต้องเอาหมามา
เออ
กูเนี่ยเป็นคนรักสัตว์ไม่งั้นไม่เลี้ยงพวกมึงไว้อย่างนี้หรอก
เลี้ยง ใช่เพราะกูก็เป็นหมาวัดอะไรของมึงเลย
เออ เออ ยิบหายพูดถ้าหิวขี้
วันนี้เป็นงานดีได้ข่าวว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะมากมาย
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับที่ได้สนับสนุนคณะสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับก็
ครับผม ครับผมขอบคุณนะครับที่หาคณะเราเพราะว่าเรานอนกันนานมากแล้วนะฮะ
จ้า ยิบหายที่นอนเป็นหลุมอ่ะ
คณะเรา จริงๆคณะเราอยากจะรับงานนะฮะแต่ว่า
แต่ว่าอะไรครับ
เราอยากหยุดใช้เงินช่วงที่เรามีงานนะฮะ บางท่านบอกเฮ้ยมึงยิงเหรอวะ
เออ
เทพบุตรสุดที่รักไม่รับงาน
เออ
เออ
เราไม่ได้หยิงครับแต่แค่เราอยากใช้เงินนะฮะ
อ่า
พูดถูกพูดถูกเลย
มึงใช้ไปคนเดียวเลยพี่
หาย
เฮ้ยแล้วคุณไม่สัมภาษณ์พี่ชายผมบ้างเนี่ย
ใคร
คุณมาเล่นอะไรแต่ว่าเราไม่สัมภาษณ์พี่ชายผมบ้างอะ
ยืนอยู่ตั้งนานแล้ว
เออ
น้องแน็กกี้น้องชายเขาทำเพลงแล้วเพลงซอยยิกยิกนะฮะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเทพบุตรสุดที่รักน้องนีโน่กำลังจะทำซิงเกิลเป็นเพลงช้า
เออเพลงอะไรครับพี่เพลงอะไร
นะครับ ตอนนี้เอกชัยแต่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่เร็วๆนี้ครับ
อ่ะ
ครับผม
ชื่อเพลงแอบดูที่รูเดิมนะฮะ
มึง
เป็นผลงานเพลง
อย่าอย่า อย่าเล่นตลกแล้วเนี่ยคุณเล่นตลกแล้ว
ไอ้แน็ก
มึงมีเนื้อเพลงจริงหรือเปล่าไอแอบดูที่ดูเดิมเลยของพี่อ่ะ
มันมีเนื้อเพลงไว้แต่ผมไม่ได้เป็นคนร้องนี่เขาเป็นคนร้องคุณรู้หรือเปล่าเนื้อหานี่เกี่ยวกับความรัก
ตลกอ่ะ คุณรู้
เขาเคยฟังเขาเคยฟัง
คุณรู้
คุณนีโน่นี่คือในเขาบอกคนที่ว่าผมทะลึ่งหรือเปล่ามันไม่ได้ทะลึ่งนะพี่
อ่า อ่าเป็นไง
คือในเรื่องนี่คือพระเอกเนี่ยเขาแบบ แอบรักผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ข้างๆห้อง
อ่า
และเขาก็มีแฟนแล้ว
ใช่ครับ
แอบรักเขาไม่รู้จะทำยังไงอาศัยแอบดูเขาเวลาเขาทำอะไรเงี้ยมันเลยชื่อเพลงแอบดูที่รูเดิม
แล้วมีมีแบบถ่ายคลิปถ่ายคลิปอะไรมีถ่ายคลิปไหม
มีถ่ายคลิปอะไรของมึงเลย ไม่ใช่ดังโป๊ไอ้บ้า
เฮ้ยแล้ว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 เพลงเพลงพี่มีเปล่า
ไม่ใช่พี่
เพลงผมมีครับ
เพลงอะไรอ่ะ
เปิดหีบแล้วหนีบแน่นๆ
โอ้เพลงมึงแต่ละเพลงนี่น่าติดตามมากเลยนะพี่
ไม่บอกชื่อ
เพลงผมนี่คือเป็นอาจารย์สลา คุณสมบัติ
เป็นคู่แข่งกับภูสลาคุณ
สลาคุณวุฒิครับผม
เอาเพลงคุณโน่ดีกว่าเพลงอะไรเพลงอะไรบอก
คู่แข่งกัน
เพลงอะไรที่ทำใหม่
ไปไป
ชื่อเพลงว่าใครไม่รักพี่รักนะครับ
โอ
แต่ง้โดย
เคยฟังกันยัง
อาจารย์
อ่า
สักท่อนไหมสักท่อนโชว์หน่อยสักท่อนหนึ่งนะลองโชว์หน่อย
สักท่อนหนึ่ง
ไม่เจอกันนานมึงนี่รูปร่างดีขึ้นเยอะเลยโอ้ไม่ธรรมดา
ฟิตเนสไงฟิตเนสอยู่แต่ฟิตเนส
อะไรนะกูไม่ได้ถามไปทำอะไรมามึงแค่นั้น จะรีบตอบทำไมเลย
สักท่อนหนึ่งอ่าลอง
ใครไม่รัก พี่จะรัก จะร้อนคมเหง พี่จะขอสู้
แสดงให้แสดง
ใคร ไม่รัก ยังรักอยู่ ให้เธอได้รู้
ไปเล่นข้างหลังไปเล่นข้างหลัง ไปเล่นข้างหลังนู้นไปกูจะฟังเพลงไปเล่นข้างหลังเลย ไปเล่นข้างหลังตรงนู้น
ชอบอ่ะ ข้างหลังไล่กูมาเนี่ย
โอ้ย ถาแตกหมดเลย
หัวกูเนี่ย หืมไอ้จังไร เดี๋ยวก็ด่า
คนอะไรคนอะไร
เดี๋ยวก็ด่าซะหรอก
เขากำลังร้องเพลงกันมาโหวกเวกโวยวายอะไร
ก็
กำลังอิน
กัน
ชอบ
กำลังซึ้งเลย
เป็นเอฟ ซี
เคยฟังกันหรือยังครับเพลงนี้ ฮะ แกไปฟังที่ไหนยังไม่มีฟังที่ไหน มั่วพูดมั่วไปหมดเลย เคยฟังไหนพี่เคยฟังไหมถามจริง อะไรนะ
ฟังตรงนี้ไงกันเนี่ยก็ฟังตรงนี้ไง
ฟังตรงไหน นี่แม่มึงอย่าพูดมากเดี๋ยวโดนนะ เมียกูเองเมียกู
ใครใคร
เนี่ยอ๋ออ๋อ
ผัวเมียต้องเชียร์กัน
จ้า
คนอื่นบอกให้เวลาไปงานไหนทำไมต้องเจอพี่คนนี้แซวกูตลอด
เออ
น่ะ
เมียกูก็ต้องแซวเลย
อ๋อเอามาด้วย
ผมเหมือนกันขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจ
ไม่ใช่
ใช่
เล่นไม่ให้หมดเดี๋ยวตอนเล่นเกมเล่นก็ไม่ต้องเล่นอะไรกัน เออ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวถวายเจ้าที่
ใครเป็นคนเสนอให้กูเล่นตลกก่อน
เออ
เอาเดี๋ยวก็เล่นในเรื่องไง
ออกไปจากนครสวรรค์กี่โมง
ออกจากนครสวรรค์มา ทุ่มหนึ่งทุ่มห้านาที
ปกตินะครับนั่งอยู่บนรถนี่มันจะนั่งคุยกับผมตลอดทางไอ้แน็กอย่างงู้นอย่างนี้นั่งเล่นกันพี่น้อง
ขับรถมาพี่จากนครสวรรค์ทุ่มห้านาทีสองทุ่มครึ่งต้องเล่นแล้ว พี่คิดดูจากนครสวรรค์มาอยุธยามันใช้เวลาสองชั่วโมง แล้วพี่คิดดูชั่วโมงเดียวถึงแม่งเหยียบเท่าไหร่ผมนั่งเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่นั่งงั้น
ไป
เมื่อกี้มึงหุบปาก อย่าเถียงกูมึงอย่าโกหกเขา
มึงมองเห็นกูได้ไงมึงมองรถข้างหน้า
กูมองมอง
ไฟมันมืดแต่รถมันมืดแต่จริงๆกู เพื่ออะไรวะ อันนี้คือเพื่ออะไร
เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไรเรารักกันเรารักกัน
เอาลิเกเล่นเถอะ
เอาทำไมไม่เล่นทำไม
ดูลิเกแล้ว
แกแกหาไงล่ะ
ไอ้ยิบหาย
เฮ้ย
พี่
ใจเย็น
คือจริงๆเนี่ยต้องเล่นลิเกนะแต่ว่าเจ้าภาพเนี่ยเขาอยากดูตลก
เออ
เอางี้ ผมจ้างแกสองร้อยไปซื้อเหล้าเดี๋ยวเขาจะเอาใหม่ไป
นี่เดี๋ยวมีพี่ชายผมมาด้วยนะพี่ฟิลกิติวงศ์
เดี๋ยวก็
นี่
พระเอก
โอ้โห
พระเอกละครจากจักรวงศ์วงศ์
ผมนี่ดูตลอด
อ่านะ
จากจากวงวง
นี่
ของจริงของจริงเขาเป็นแฟนคลับจริงเขาเป็นแฟนคลับ
เขาเป็นแฟนคลับ
ผมติดตามมานาน
ช่องอะไร
ขนาดไปเอ่อช่องเจ็ดดิ
อ่าคุณคุณดูเนี่ย
ก็ผมแหมศิลปินช่องเจ็ดเหมือนกัน
เรื่องอะไรละครเขาเล่นเรื่องอะไร
ก็เพชรเจ็ดสี
โอ้ยสีนี่รุ่นกูยังไม่เกิดเลยตั้งแต่เอกชัยอย่างนี้อยู่เลยนะ
เรื่องเรื่องเรื่องนะ ดาบเจ็ดสีไม่มีเจ็ดแสงไอ้เหี้ยมีเจ็ดสีเหมือนกันทำไมอ่ะ
เออ
กูผิดเหรอ
อ๋อน้าผี
แล้ว
ใช่ไหมครับน้าผีใช่ไหม
ใช่ก็เป็นน้ำผีอ่ะ
เฮ้ยผมดูอยู่ตอนผมดูอยู่
เห็นไหมผมรู้แต่แหมคนเราผิดพลาดกันได้คุณ
มึง
มาเอาอะไรกับ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไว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 มา
อย่างผม อ๋อมีรังไวๆมาส่งพอดีผมไปงานไวๆมานะฮะ
อ่า
ก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่
ครับผม
มอบเออไวๆมาให้
เดี๋ยวเรามาแจกไวๆเรามาแจก
แจกใคร
แจกพระสิ
มึงมึงอย่าเพิ่งไปแจกเขา
ทำไมอ่ะ
มึงมึงเก็บไว้แดกตอนมึงไม่มีงานเถอะ นะ
ก็เดี๋ยวจะมีงานเรื่อยๆแล้วไง
อะไรนะ
เดี๋ยวจะมีงานเรื่อยๆแล้ว
เนี่ยมึงพูดกับกูอย่างเงี้ยมาสามปีแล้วกูนอนเปลี่ยนหมอนมาสามใบได้นะ
มึงนอนน้ำลายไหลไงเปลี่ยนหมอน
น้ำลายไหลอะไรกูนอนจนหมอนแตกมึงคิดสภาพดิ
ไม่หายนอนจนอินนัตตี้เป็นแผลกดทับอะ
เฮ้
นี่กูอยู่เฉยๆไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับกูเนี่ย
กู กูถามจริงเหรอคณะมึงนี่ลิเกหรือนักกีฬาเฮียนานๆทีมีงานเหมือนโอลิมปิกเลย
เออ
สี่ปีมีครั้ง
เนี่ยกูเปิดลังชุดมาอย่างที่พ่อเห็นในตอน
โอ้ดีดีพวกมึงอัพกันสนุกสนาน
อ้าวนานๆมีงานให้มันเต็มที่
เออ
เออสนุกสนานไปเอางี้ดีกว่าจ๋า
นี่ เอาไปไวๆมาด้วยไวๆ
เขาพูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
ผมเอง
อะไรอ่ะ
เอาวางดีๆเดี๋ยวพระจะรัก
พูดไปแล้ว
อะไรอ่ะมึงเล่นตลกไปไม่ได้มึงเข้าไปเลยไปมึงเข้าไปเลยไปไปไป
เฮ้ยเขาเล่นได้
เออ เล่นไม่ได้หรอก
เขาเล่นได้
จะเล่นได้เปล่า
ทั้งหมดจัดแถวเลยจัดแถวจัดแถว
นี่
มาจัดแถว
ไอ้พวกขี้เลอยู่ท้ายสุดไอ้พวกขี้เลมึงอยู่ท้ายสุด
ผมอยากจะเช็คระยะอยู่ท้ายไหนได้ตรงนี้ดิ หาให้มันดีๆ
เพศ
เรียงลำดับดิเรียงลำดับ
เรียงลำดับด้วย ผมอยากจะดูว่าทั้งหมดมากันกี่คนหัวแถวนะ
หนึ่ง
สี่ให้มันชัดเจนด้วย พูดให้มันเสียงดังฟังชัดเหมือนทหารดูผมนับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หัวแถวนับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
อะไร แบ่งเพื่อนนับด้วยดูอย่างผมหนึ่งสองสามสี่แบบนี้หัวแถวนับ
สี่
เข้มหัวหน้าเข้มแข็งนะครับดังๆเลย
ทำไมทำไมทำไมพูดพูดพูดกับผมเนี่ยมึงกูทำไมต้องหัวหน้าเข้มแข็งทำไมต้องพูดดีๆด้วยเล่นตลกมันต้องแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมต้องหัวหน้าสองมาตรฐาน
ก็ที่เขามาเขามาดูไอ้โน่ไม่ได้มาดูมึง กูก็ต้องเชียร์มันดิเอานี่เอาไว้ว่าหลังมึงมีแฟนคลับครบครบห้าคนเดี๋ยวกูเชียร์มึง เดี๋ยวกูเชียร์
ไม่ด่ากัน เราไม่ด่ากัน
ไม่ต้องตลกเฉยๆ หัวแถวนะหนึ่งสองสามสี่สุดยอดมาก ไม่จอกแบบต้องพูดเลยนะครับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสอง สอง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 ไม่ใช่ซ่อง สองแหมเป็นกระเทยเที่ยวซ่องนี่อีทอง
กะหรี่ชาย
หัวแถวนะ หนึ่งสองสามสี่ กระชับฉับไวมากหัวหน้า ต่อไปนับเป็นภาษาอังกฤษหัวแถวนับไป
มุก
เฟมุกไหนอะ มุกไหน อย่าฉีก
สามจีเขาดีออก
เห็นแก่ฮาหัวแถวนับไป
นี่
ปุ๊บ คุณนับต้องมี accent นะครับดูผมเป็นตัวอย่าง ฝรั่งต้องมี accent ด้วยดู one two แบบนี้นับกับเพื่อนไปคนแรก ใช้ได้ ยืนเราตรงนู้นคุณนับ two ถุยไหนอะ ทูอย่างเดียวไม่มีถุย
ถุยทำไมอ่ะ
เอ็กเซน
เอ็กเซนเฮียอะไรมีถุย
อย่าไปยุ่งครับคุณนัตตี้กระเทยฟันปลอม
เชี่ยมึงก็เอากูตลอดเลย
เดี๋ยวครับนัตตี้ในกรอบอยู่เฉย
เฮีย
นับทู ทู หันด้วยสิหันด้วย
กูปั่นป่วนแล้วเนี่ย
อะไร ทูที่
ของกู มึงจะทีทำไม
มึงอย่าหันหน้าเลยกูตกใจ
ทูทูเออ
เออเนี่ย
คุณ มึงอ้วกไหมล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงให้แม่กูนั่งก่อน
โอ้
โอ
ไม่เคยเจอกันนะแม่
้ นี่แม่คิดว่าเขาเดินนางแบบอยู่เนี่ย ทอดดำเลย
ดูเขาดู
โอ้ยสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสักทั้งตัวเลย
อุ้ย นี่หนูอืมแกมีรอยสักยา
พี่ครับพี่สักทั้งตัวขนาดนี้สนใจกระเทยย่างสักตัวไหม
หนูก็สักนะ
อะไรนะ
หนูก็สัก
อ้าวดีอ่ะเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยไอ้หายจังไร
เอา
มึงไม่ทักกูเลย
เขาจะทักทักทักอะไรอ่ะ
ทักอะไร ทักอะไรอ่ะ ต้องทักเลยเหรอ
เออทักหน่อย
เออนะฮามากเลยนะ
ถ้าทักเราหาเปล่า
เออฮามาก
หาได้ค่ะ
พี่ๆเขาดูอยู่นะหาเปล่า
เออฮา
ถ้าทักเราหาเลย
เออ
หาเลย
คุณก็สักเหรอ
ใช่หนูก็สัก
ชอบสักเหมือนกัน
สัก
สักอะไร
สักคิ้ว
สุดยอด อะไรอ่ะ
ไอ้ควาย
เออ
เล่นแต่แรกนะครับ
กูบอกแล้วไม่มั่นใจอย่าเล่น
ไม่ต้องเสือก ที
ที่
แรงๆทีแรงๆอะไรนะ
เป็นพระเอก เป็นพระเอก
ไม่เป็นไรมันเป็นการแสดงตลกเขาไม่ว่าหรอกเขาถือสา
คนหน้านะ
หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อเราเนี่ย ถือไม่เถอะ อันนี้ก็แล้วแต่นะเพราะกูไม่ได้เป็นคนทำ กูสั่งอย่างเดียว
เปลี่ยนกับกูป่ะ
ไม่เปลี่ยน
นับใหม่เลย
นับใหม่
One
two three four ครับหัวหน้า
Four
อุ้ยชัดเจนมากเลยอ่ะเป็น accent ที่แบบไม่ต้องเรียนไม่ต้องบอกอะไรเลย ทำไมเก่งขนาดนี้เจ้าคุณเอ๋ย
พวกแกนี่แปลกนะมันเล่นอะไรก็ฮานะ ช่วยมันขำอะ ช่วยมันขำกัน
เฮ้ย คุณรู้จักประเทศไทยไหม
ไม่รู้
รู้สิรู้ไม่รู้กูไปไงอ่ะ
โอ้โหไม่อยู่เนี่ยแม่แม่ช่วยมันขำ
แล้วหมวกใส่ไหมไม่ต้องใส่ ถอดไป
โอ้ไม่ช่วยเลย
เดี๋ยวอยากกูบอก
ยัง ไอ้เหี้ยเป็นดักแน่
ไอ้ที่ผายพอลิเกเล่นกูไม่มีอะไรเล่นแล้ว นี่พอเล่นตลกเสร็จแกกลับบ้านเลยนะ
ว้าว
เพราะมุกก็เดิมๆ
มึงอย่าไปบอกเขา
ไม่ช่วยก็พอ
คุณรู้ คุณรู้จักประเทศไทยไหม
รู้จัก
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
เจ็ดสิบหกจังหวัด
ให้เอ่ยจังหวัดที่มีสอเสือนำหน้ามาคนละหนึ่งจังหวัดเริ่มจากคุณ
สระบุรี
อักขระให้มันชัดเจนนะครับเด็กมาดูกันเยอะต้องมีรอเป็นรอ เอาใหม่
สระบุรี
สุดยอด สริงไหนอะ สริงไม่มีครับมีสิงห์บุรีอย่างเดียวหัวแถว
สระบุรี
สิงห์บุรี
สุพรรณบุรี
สุรินทร์บุรี
ชิ ฮะ พี่โน่ครับคือสุรินทร์เนี่ยไม่มีบุรีพี่สุรินทร์ธรรมดา
ไม่มีครับ
ไม่มีครับพี่นี่เฉียบมากเลยนะ
ไอ้ที่ผายตอบผิดยังเฉียบ
ต่อไปเอ่ยจังหวัดที่มีปอปลานำหน้าคนละหนึ่งจังหวัด เยอะไปเยอะไป
ประจวบคีรีขันธ์
สุดยอด
ปทุมธานี
พนมเปญ
พนมไหนอ่ะ กลัวประเทศไทย
ก็อยากไปเที่ยว
เอาใหม่
ประจวบคีรีขันธ์
ปทุมธานี
ปราจีนบุรี
แพร่
หา เขามีแต่แพร่
เอาคนเหนือก่อน
คนเหนือ
ก็เหนือ
คนเหนืออ๋อเวลาเขาพูดจังหวัดเขาเรียกว่าแป้
แป้แป้เจ้า
อี ไม่ได้ขี้จุ อีขี้ไหลจอกโจก นี่อีกพุงแตกอีจะป้าต่อไปเอาหายไปไหนหมดแล้วน่ะ
อยู่นี่
ตลกเยอะ
ไม่อยู่เผลอไม่ได้เผลอมันแวะ หาจริงๆกันตัวนี้ต่อไปเออจังหวัดที่มีพอพานนำหน้า
เพชรบุรี
โอ้ย
เพชรบูรณ์
เสียบขาด
พิษณุโลก
เก่งคนนี้มีอีกแล้ว
พังงา
สุดยอด
อ้าว มึงเหลือให้กูมั่งสิ
เอาอย่างเดียวพอครับคุณนักกี้จังหวัดที่มีพอพานนำหน้า
เพชรบุรี
พังงา
พังพร
พังไหน
พังพรเอามากัดกับพังงา
กลายเป็น
พัทลุง
สุดยอดเอาใหม่
พังงอ
พังไหน เดี๋ยวมั่ว เอาใหม่
เพชรบุรี
พังงา
พัทลุง
แพร่
ฮะ หัวหน้าครับมันเมื่อกี้หัวหน้าแป้ไปแล้ว มันมันมันแพร่ได้ไง
ย้ายจากเหนือมามาภาคกลางแล้วเจ้า
มาอยู่ที่
มาอยู่ที่ภาคกลางแล้วไงแพร่กทมกทม
อยู่ที่ไหน มาอยู่กทม
กทม
กรุงเทพมหานคร
กลางทุ่งมหาสารคาม
เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พี่กูพี่กูเก่งมากกทม
เดี๋ยวหนูรับแทนก็ได้ครับ
กลางทุ่งมหาสารคาม
โอ้ ยพี่กูพี่กูเก่งมากเลย
นี่เห็นไหม
หัวหน้าสุดยอดเลย
อ๋อหมดหมดแล้วครับโอเคโอเคหมดแล้ว
อ้าวมาหมดที่กูพอดีด้วย อ้าวเศร้าแล้วทีนี้อ๋อยังมีอยู่แหมซ่อนจริงเลยเชียวอย่าดึงเดี๋ยวเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด แหมแกเหนียวไม่ใช่ฉันเหนียวหรอกนะบอกไว้ก่อนจ้าจ้าจ้าไอ้เจ๊กาเทเหว
ขอบคุณนะคะ
ไอ้
ขอบคุณแม่มากเลยนะคะอย่าให้เจ็บอย่าให้จนเนาะ
พอพอพอเดี๋ยวไม่มีเล่นตอนลิเกพอแล้ว
ไอ้ที่หมายก็เล่นไปเถอะ
สงสารมันแกก็ตัดมันจังเลย
ต่อไปเอ่ยจังหวัดที่มีหอหีบนำหน้า อย่าเบอร์ ต่อมาหอหีบนำหน้า
หนองคาย
สุดยอด
หนองบัวลำพู
นี่แหละ
หนองมนข้าวหลามใหญ่
ของคุณใช่ไหมอีกที
น้องคาย
น้องบรภู
หนองมนข้าวหลามใหญ่
น้องในข้าวหลามยง
ไอ้สัตว์ฉีกน้องในข้าวหลามยุ่ง
โอ้ย
แม่งฉีก
คิดยอด
แม่งฮาอันนี้แม่งฮาปกติไม่ต้องน้องมนข้าวหลามใหญ่น้องในข้าวหลามเล็กไม่ใช่น้องมนข้าวหลามใหญ่น้องในข้าวหลามยุ่ง แหมฉีกกล้าเล่นนะมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ตีมันละ
ตีมันกูโดนไล่ออกกันเลย โอเคครับสนุกสนานกันพอปากหอมคอแล้วกันนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวชกกับคนที่เกต่อไปดีกว่า
ครับพบกับพี่ชายผมนะครับพี่ฟิล์มกิติวงศ์จะมีเพลงมาฝากนะครับ
นะฮะ เอาละครับ พบกับพี่ฟิล์มเลย
พี่ฟิว
พี่ฟิว
ครับเสียงมือกับพี่ฟิล์มครับผม